คุณเห็นกระเป๋าเดินทางผมไหมเวลาที่คุณจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ คนทุกคนจะมีของที่จำเป็นอยู่ในนี้ถูกปะเหมือนกันเวลาที่คุณจะพูดไม่ว่าจะเป็นหน้ากล้องหรือบนเวทีที่ไหนก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญที่ทุกคนจำเป็นต้องมีเลยนะคืออะไรคลังแสงของตัวเอง เวลาเราอ่านหนังสือถ้าเราเจอเรื่องเล่าที่มันโอ้โหโดนเส้นมากๆเอามาเล่าแล้วมันเกิดแรงบันดาลใจเราก็จะเก็บเรื่องนั้นไว้นะหรือบางครั้งเจอวลีที่มันโอ้โหอ่านแล้วมันได้ข้อคิดอ่านแล้วมันได้ประโยชน์ไฮไลท์แล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นเซตชุดนี้สำหรับการสร้างแรงบันดาลใจชุดนี้ สำหรับการทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองชุดนี้สำหรับการทำให้คนเนี่ยเขาได้ไอเดียใหม่ๆนะแล้วก็จะมีสะสมคลังแสงเหล่านี้ไว้ครับเหมือนกันครับถ้าคุณกำลังจะก้าวมาสู่อาชีพที่เกี่ยวกับเส้นทางการสื่อสารอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอยากจะให้แรงบันดาลใจผู้คนเนี่ยคุณต้องมีคลังแสงเหล่านี้ครับยิ่งเวลาที่เราเสพข้อมูลเยอะเราก็จะสามารถที่จะพูดหรือนำเสนอข้อมูลออกมาได้ดีมากๆครับดังนั้นคลังแสงเนี่ยจะเป็นอาวุธอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ทุกๆคำพูดของคุณมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนฟังได้